นี่แหละฮะมันต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ความมันของเรานะครับ เกมที่ สอง ของคู่นี้นะครับ ระหว่างทางด้านของ Nightmare เจ อาร์ นะครับ กับทางด้าน HTR HybridZ นะ รอบนี้นะครับยังยืนยันว่าจะ first นะครับ
Join
จะ first อยู่นะครับสำหรับทางด้าน
dreams.
HTR HybridZ นะ อย่างที่หลายๆคนรู้อะช่วงนี้พี่ทำงานเยอะแล้วก็พี่บ้าทำงานนะไม่มีอะไรหรอก เมื่อวานนี้หลังปิดไลฟ์สดตอนแรกก็จะเบรกแต่ว่าก็สนุกกับการทำงานของพี่นั่นแหละเออเมื่อวานนี้พี่ไลฟ์ไป สิบเอ็ด ชั่วโมงอะครึ่งวันนะเออ
Woohoo! Set me on fire and
อันนี้ไม่ได้เป็นทัวร์นาเมนต์จัดเองนะครับ เป็นทัวร์นาเมนต์ของ Top Can นะครับอ่าทัวร์นาเมนต์ของ Top Can ก็เป็นอยู่ใน e-project ของมูลมูลตอนนะ
Welcome to the greatest magic show of all time!
ครับซึ่ง ต้องบอกว่าถ้าให้พี่เทียบเนี่ยก็คล้ายๆกับ เอ็ม เอส ซี เลยนะครับ เล็กจาก เอ็ม เอส ซี หน่อยหนึ่งครับ เป็นทัวร์ที่
Always on the way.
มีการ qualify ในหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนะครับ กัมพูชานะครับ มาเลเซียนะครับ เพราะว่ารอบ final เนี่ยของฝั่งไทยกับลาวเนี่ยสองทีมเนี่ยฮะจะได้สิทธิ์นะครับในการเข้าแข่งขันนะครับ Top Can International นะฮะในวัน ที่
When the body suffers,
สามถึงห้า นะครับ เดือนกันยานะฮะเดือนกันยานะครับ ทีมที่ชนะ สอง ทีมนะจากรายการพี่นะครับ จะได้เป็นตัวแทนนะครับ จะได้เป็นตัวแทนไปแข่งนะฮะก็ฝากน้องติดตามด้วยนะครับ
Ipaglalaban ko ang aking mga pangarap. Ipaglalaban ko ang aking pamilya.
มาเข้าสู่การแข่งขันก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับฮีโร่ที่ถูกแบนออกไปนะครับ ฝั่งจากฝั่งทางด้าน HTR นะครับ เป็นทางด้านของลูน็อกนะครับ กับทางด้านฮาร์ลี่นะครับ ส่วนทางด้านของ Nightmare เจ อาร์ ครับ เลือกที่จะแบนมาทิวด้ากับ Xbox ออกไปนะครับ แล้วจับมาเป็นตัวแรกเนี่ยเป็นเบเนเนต้าครับ ส่วนทางด้าน Nightmare เจ อาร์ ครับ ยังเลือกจับคาจากับทางด้านปากิโต้นะครับ แล้วจะจับออโรล่าเอาจริงดินะฮะแล้วเปลี่ยนมาเป็นฟาซ่าครับ แล้วคิซ่าน่ารักจะเล่นอะไรฮะแล้วจับมาเป็นดิกกี้ฮะ
Astrology is my craft.
ดิกกี้กับฟาซ่าครับ แล้วนี่ฮะจะขโมยคูฟ้าไปเล่นบ้างครับ
They call me a
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นยีซันชินนะโอ้หน้าจอดับมาแป๊บหนึ่งฮะ
save my nation from falling apart.
มาดูการแบนตัวที่ สาม ของด้าน Nightmare เจ อาร์ ฮะมาดูกันครับว่า Nightmare เจ อาร์ จะแบนฮีโร่อะไรครับ ภาคอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยเหนื่อยกว่าภาคอย่างเป็นทางการเนื่องจากภาคอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยคือเราไม่เบรกเลยเห็นป่ะพี่จบปุ๊บภาคต่อจบปุ๊บภาคต่อมันเลยมันเลยจะเหนื่อยกว่าภาคแบบเป็นทางการ เพราะว่าภาคแบบเป็นทางการอ่ะ เต็มที่ก็ภาคคู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ภาคสองคู่แล้วก็จะเว้นมีสลับเห็นป่ะเวลาภาค เอ็ม เอส ซี อ่ะจะมีคนภาคสลับอันนั้นอาจจะไม่เหนื่อยนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นการภาคต่อเนื่องนะขอบคุณกระเดดกับห้าร้อยดาวด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการพากย์ต่อเนื่องครับ มันจะเหนื่อยกว่าตรงที่มันจะไม่มีเวลาเบรกสังเกตว่าถ้าเป็นภาคแบบไม่เป็นทางการอ่ะ พี่จะยกน้ำกินกินนู่นกินนี่โดยที่แบบพี่ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ เพราะว่าอันนี้รอบ qualify เนี่ยเขาไม่ได้ให้พี่พากย์ด้วยนะ เออเขาไม่ได้ให้พี่พากนะอันนี้คือพี่อยากพากเองเพราะรู้สึกว่าเออมันก็สนุกแล้วก็น้องๆก็ได้ดูด้วยแล้วก็น้องๆหลายทีมที่ไม่เคยออกไลฟ์สดเลยครับเขาก็อยากออกไลฟ์สดนะฮะเขาก็ไปลงทะเบียนกันนะครับเพราะว่าพี่เนี่ยให้สิทธิ์คนที่ลงทะเบียนก่อนเท่านั้นนะครับ หลายๆคนถามว่าไอพี่ทีมว่าไม่แข่งเหรอแข่งนะครับแต่ว่าน้องไม่ได้ลงทะเบียนไลฟ์สดก็ ก็แข่งกันอยู่นะฮะตอนนี้จริงๆว่าเกมมิ่งแข่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับทั้งสองทีมเลยนะครับแล้วก็ Nightmare Esport ก็แข่งไปแล้วนะครับหลายๆทีมลงแข่งไปแล้วเมื่อวานนะเพราะว่าพี่อัปเดตตารางให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับใครที่อยากดูตารางการแข่งขันนะครับเข้าไปดูได้นะฮะ พี่อัพตารางให้หมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่เขาแข่งตั้งแต่เมื่อวานนะ นะมาดูฮีโร่นะครับที่ถูกแบนออกไปนะครับเป็นซันนะครับกับทางด้านของ อ่า ลูบี้นะครับแล้วจับมาเป็นทางด้านฮิวดานะครับ Nightmare JR ส่วนทางด้าน HTR HybridZ นะครับจับมาเป็นบูโน่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นฉางเอ๋อครับใช้สอง mage ครับ แล้วก็ยังไม่มีตัวค้ำเหมือนเดิมอะ แล้วตัวสุดท้ายครับเป็นทางด้านของคากุระนะฮะ คือหลายคู่เขาแข่งจบไปแล้วนะครับพี่อัปเดตไว้ให้แล้วนะเพราะว่าแค่คือจริงๆแล้วรอบหกสิบสี่ทีมเนี่ยมันมีทั้งหมดสามสิบสองคู่ นะครับรอบหกสิบสี่ทีมเนี่ยมันมีทั้งหมดสามสิบสองคู่นะพี่ไม่สามารถพากได้ทุกคู่นะครับสองวันนี้พี่พากไปแปดคู่นะ เออพากไปแปดคู่นะครับมันพากทุกคู่ไม่ไหวหรอกเพราะว่ามีเวลาแข่งแค่สองวันมันเวลาจริงๆมันยืดหยุ่นได้ครับแต่ว่าพี่ต้อง qualify ให้เสร็จภายในสิ้นเดือนนี้นะครับตามตามสัญญางานที่พี่รับมานะใช้คำนี้แล้วกัน นะมาดูกันต่อครับคู่นี้ครับ HTR HybridZ นะเจอกับทางด้านของ niightmarejr นะ มาดูฮีโร่กันบ้างครับเบเนเนต้าครับ มากับทางด้านของดิกกี้ฮะ ฟาซ่าอยู่เลนกลางครับแล้วก็มีทางด้านฉางเอ๋อด้านบนครับแล้วก็มีบูโน่ครับฮิวดานี่มาป่วนแต่วันเลยครับ คิดว่าดิกกี้จะเอามาฟีดนะ แล้วก็ นะครับ นี่ฮะฮีโร่ของ Nightmare JR ครับมีฮิวดาครับคาจาด้านบนครับเลนทองเลยครับ ปากิโต้ฮะเลน อี พี ครับยีเซนชินยังทำหน้าที่ฟาร์มอยู่ครับแล้วก็คากุระครับ กลายเป็นว่าดิกกี้ฟีดไม่ได้นะครับแล้วฮิวดาเข้ามาลึกโดนเบเนต้าครับเรียบร้อยครับ first blood แรกครับเป็นของด้าน HTR Esport ฮะ HTR HybridZ นะแหม เขามีหลายทีมจัดนะ ยังไงครับตรงนี้ครับเบเนเนต้าครับ พยายามที่จะเคลียร์เลนอยู่ฮะ ได้ first blood มาก่อนครับ แล้วฮิวดาครับทำหน้าที่วิ่งเข้ามาป่วนอีกแล้วครับดิกกี้ครับ ฟีดไม่ได้แล้วครับเพราะว่าจับฮิวดามาแก้ครับ ยีนันชินยังฟาร์มสบายครับต่างคนต่างฟาร์มครับ เนี่ยแล้วปาระเบิดเช็คฮิวดาไปเรื่อยๆครับ บูโน่ครับ ฟาซาตรงนี้ครับ HTR HybridZ เนี่ยเป็นทีมจากฝั่งไทยนะครับส่วนทางด้าน niightmarejr เป็นน้องๆจากฝั่งลาวนะฮะ ด้านบนนะครับฉางเอ๋อนะครับ ฉางเอ๋อครับพยายามเคลียร์ด้านบนนะครับเนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดพี่ก็ต้องพากโคด้าอีกนะเออตารางงานพี่โคตรเยอะเลยวันที่ยี่สิบห้าภาคเมดอีสปอร์ตจริงๆเมดอีสปอร์ตนี้พี่ต้องพากสามวันนะครับก็เหลือวันเดียวนะฮะพากรอบชิงอย่างเดียวฮะ แล้วตรงนี้ครับคุมพื้นที่มาที่เต่าตัวแรกครับยีซันชินครับแล้วเนี่ยเสียเต่าง่ายเกินไปหรือเปล่าครับแล้วไม่ยอมเสียแล้วครับปากิโต้สาวเข้ามาดิกกี้กดเกาะให้แล้ว skill สวนกลับไปแล้วเป็นเบเนต้าที่สับเข้ามาแล้วได้มาหนึ่งตัวครับแล้วเสียไปหนึ่งตัวเหมือนกันครับยังไล่ยังต่อเนื่องครับสำหรับนั้นเบเนต้าพยายามจะเอาคากุระให้ได้ครับแล้วโดนคาจาจับเรียบร้อยเลยครับ ลึกเกินไปครับแล้วฮิวดาสับเข้ามาแบบนี้แต่โดนสวนจากทางด้านของฟาซ่าแล้วเป็นฟาซ่าที่คิวแล้วฉางเอ๋อยิงสาดเข้ามาที่คากุระแล้วพยายามจะเติม damage เข้าไปโอ้นี่มันแลกกันไม่หยุดเลยครับตรงนี้ครับฟาซ่ายังหนีออกมาได้ครับ สกอร์ขึ้นมาเป็นสามต่อสามครับแล้วเป็นทางด้านของยีซันชินครับที่ ulti ครับแล้วเก็บทางด้านของฟาซ่าที่เลือดกำลังจะหมดมาได้ด้วยครับเบเนเนต้าครับไล่ทางด้านปากิโต้ออกไปครับมีบูโน่ที่กำลังตีเต่าอยู่ครับแล้วฮิวดามาบอกว่าอย่าเพิ่งตีครับแล้วปากิโต้เข้ามาด้านหลังโอ้สร้าง damage ใส่ฮิวดารัวๆครับแต่ว่าดิกกี้เป็นคนที่เจ็บกด ulti ให้มาแล้วโดนลากเต่าออกไปครับแล้วยังไงครับกระโดดสับเข้ามาอีกรอบนึงครับแล้วโดนฟาซ่าสวนเข้าไปแตกไปเหมือนกันครับสำหรับด้านฮิวดาเบเนต้าวิ่งไล่ออกไปครับ เบเนเนต้าครับคุมพื้นที่ได้เยอะอยู่ครับและด้านบนครับฉางเอ๋อฟรีอยู่ฮะพยายามจะหลอยป้อมเบเนต้าไล่เข้ามาที่ทางด้านปากิโต้ครับ ฟาซ่าฮะ สกอร์ขึ้นมาเป็นสี่ต่อสี่คู่นี้ครับเงินเท่ากันครับ ยังไงครับตรงนี้ครับฟาซ่า โอ้แล้วเบเนเนต้าครับ นะกดไปดูไม่ทันนะครับ เข้าไปตัดด้านหลังครับเจอยีซันชินเก็บไปครับ ดิกกี้ฮะ คากุระครับแย่ๆเข้าไปครับ แล้วเป็นทางด้านยีซันชินครับที่ได้เต่าไปแล้วดิกกี้เข้าไปลึกครับ ulti ออกมาไม่น่าจะรอดแล้วฮิวดาสับทันทีแล้วฟาซ่าเจ็บอยู่ครับเจอไล่มาเป็นปากิโต้ที่ล่วงไปจากเบเนเนต้าครับ แล้วพยายามจะหนีครับตรงนี้ครับยีซันชินพยายามจะไล่ครับมีบูโน่รอรับอยู่ครับคากุระวิ่งแหลมเข้ามาเอาละคากุเอาแล้วยังไงครับบูโน่แหลมเกินไปเจอฮิวดาสับแล้วฮิวดาสับหนักแต่ว่าบูโน่เตะแรงอยู่เหมือนกันครับต้องถอยอะแล้วยีซันชินเข้ามาเติม damage จะเอาแต่ว่าฉางเอ๋อยิงสาดกลับเข้าไปครับต้องถอยออกไปเหมือนกันครับสำหรับ niightmarejr ครับ รอบนี้กลายเป็นว่าเปิดเกมแรกกันเลยครับ ระหว่าง HTR HybridZ กับ niightmarejr ดิกกี้ครับ ด่านบนครับฉางเอ๋อครับ บูโน่ครับ ยังไงครับตรงนี้ครับ พยายามจะฟาร์มกันให้เยอะๆที่สุดครับแต่ว่าปัญหาของ HTR สองรอบคือตัวค้ำน้อยไปนิดนึงครับ ฉางเอ๋อพยายามจะสาดด้านบนครับคากุระเนี่ยกับทางด้านคาจาครับรับ damage ไว้ครับ
Blue team
เพื่อที่จะเอาป้อมมา
destroyed.
ได้ป้อมด้านบนมาแล้วฮะสกอร์หกต่อห้าครับการเงินเนี่ยนำอยู่ประมาณพันนิดๆฮะ ยีซันชินจะเข้ามาตัดป่าครับมีฟาซ่ารออยู่ครับแล้วบูโน่โดนลากไปแล้วหายไปเลยครับแล้วเนี่ยยีซันชินเล่นสบายแต่ว่าฟาซ่าลง damage แล้วฉางเอ๋อสาดเข้าไปยังรอดออกไปได้ครับแล้วเป็นฮิวดาที่เข้ามาไล่สับครับแล้วดูฮะต้องถอยตรงนี้แล้วมีฟาซ่าไล่ไปแต่ไม่ได้ใครมาครับ เบเนเตต้าครับเข้ามาครับตรงนี้คากุระครับ damage ของคากุระแรงแล้วนะครับแล้วเข้าไปตัด ulti มาแล้วเรียบร้อยครับเจอปิดชีพฮะ
Team hero has been slain.
เข้าไปแล้วโดนปิดชีพครับ ทำให้สกอร์ไหลเลยครับตอนนี้สิบต่อห้าเลยฮะ
Red team has slain the turtle.
เป็นเต่าตัวที่สองนะครับของทางด้าน niightmarejr นะฮะ สองหรือสามไม่แน่ใจแล้วหกนาทีฮะหกนาทีมันมีโอกาสเป็นตัวที่สามเหมือนกันแต่น่าจะเป็นตัวที่สองครับเพราะว่าตัวแรกเนี่ยยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นานครับแล้วเสียป้อมด้านล่างให้กับ niightmarejr ไปอีกหนึ่งป้อมอะ ทำให้การเงินห่างไปถึง สี่พัน เลยครับจากไฟเมื่อกี้อะ แล้วยังไงครับบูโน่ครับตรงนี้ครับฮิวดามันเหนียวแล้วครับเตะไม่ลงนะปัญหาแล้วครับ ปัญหาแล้วครับฮิวดาเขาเหนียวแล้วเตะไม่ลงนะ ของบูโน่ยังไม่ทันนะ เนี่ยครับแล้วเนี่ยเพิ่งมีมีดคีอันเดียวครับแล้วเริ่มเข้ามาป่วนนะเนี่ยแล้วคากุระโยกเข้ามาครับเรียบร้อยเลยครับ บูโน่นี่แตกเลยครับฟาซ่าพยายามจะตีโซนครับส่วนทางนี้ครับดิกกี้ครับ
Turret has been
กับเบเนต้าครับ
hero has been slain.
เป็นฉางเอ๋อครับเก็บคืนมาได้หนึ่งคิวครับพยายามจะเคลียร์เลนครับ คือได้แค่เคลียร์เลนนะขาดตัวค้ำครับดิกกี้ฮะชาล้างออกมาครับ แล้วน่าจะเสียป้อมด้านล่างอีกครับสำหรับทางด้านของ HTR HybridZ ครับ เบเนเนต้าครับเข้ามาพยายามจะเคลียร์ให้ได้แต่เคลียร์ไม่ออกครับแล้วดูเข้าไปโดนปากิโต้ต่อยล่วงเลยครับ
Team hero has been slain.
เหนื่อยแล้วครับ สกอร์ขึ้นมาเป็น สิบสองต่อหก นะครับ แล้วเป็นทางด้านปากิโต้เก็บบูโน่ไปอีกแล้วฮะ ไหลเข้ามาที่เลนกลางครับ ด้านบนครับฮิวดาครับกับทางด้านยีซันชินนะฉางเอ๋อพยายามจะเคลียร์สาดเคลียร์เข้าไปครับ ฮิวดานี่พยายามจะรับ damage ให้นะครับแต่ว่าฉางเอ๋อยิงบ่อยๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเจ็บฮะ ด้านล่างครับปากิโต้ครับ ไหลขึ้นมาเลนกลางครับพยายามจะเลนกลางครับมียีซันชินครับฮิวดาค้ำด้านหน้าครับดิกกี้ฮะโดนสับเรียบร้อยครับแล้วป้อมกลางแตกทันทีฮะแล้วนี่ฮะพอแตกปุ๊บมันไม่มีคนค้ำเล่นไฟแล้วคาจาจะเข้ามาจับครับแต่บูโน่สไลด์ทันฉางเอ๋อสาดสวนเข้าไปครับแต่ว่ายังไม่ได้ใครคิวฮะ โอ้ยังไม่ได้คิวจากใครมาครับแล้วยีซันชินนะกลับไปเปิดเต่าครับตัวสุดท้ายอะ ยากครับยากครับถ้าไม่มีตัวค้ำมันจะเดินเกมยากครับแล้วยิ่งเป็นยีซันชินเปิดป่าแบบนี้ครับยิ่งทำให้ทางด้าน HTR HybridZ นะทำอะไรไม่ได้เลยฮะ เก็บฟาร์มร้อนหลอดแล้วครับสำหรับทางด้านของ niightmarejr ครับส่วนทางด้าน HTR HybridZ นะอย่างที่บอกครับของยังได้ยากเลยครับเนี่ยแล้วไม่มีคนเปิดป่าแล้วครับแล้วปากิโต้โซนรอคาจาฮิวดาฮะเดินออกไปหลุดออกไปหลุดตำแหน่งออกไปนี่มีโอกาสตายสูงครับ นี่ฮะดูครับฮิวดาสับมาก็เกือบหมดหลอดแล้วครับขนาด stack ยังไม่เต็มนะ stack แค่เจ็ดนะ กดดันมาที่หน้าบ้านแล้วครับสำหรับ niightmarejr ครับ ฟาซ่าครับเปิดโซนนะเคลียร์ได้ครับเคลียร์ได้แต่ออกจากบ้านไม่ได้ครับปัญหาคือเคลียร์ได้แต่ออกจากบ้านไม่ได้ครับตอนนี้ บูโน่ครับ ทางด้านของอ่าอูแล้วเนี่ยฮะคากุระโยกเข้ามาครับต้องถอยเลยครับสำหรับทางด้านฟาซ่าครับกับทางด้านของ ฉางเอ๋อโดน skill ของคากุระครับแล้วเรียบร้อยครับเบเนเนต้าครับเข้าไปยังรอดได้อยู่แล้วสวนด้วยครับเอาเอาเรื่องครับเบเนต้าเก็บมาเอาแล้วแตกสามเฉยเลยครับ โอ้จังหวะเมื่อกี้คิดว่าจะไม่นี่แล้วครับแล้วดูอยู่ๆสวนแล้วได้มาสี่ตัวแล้วสวนคืนของทางด้าน HTR HybridZ นะ ฮัลโหลเลยครับจังหวะเดียวหายไปสี่ครับ แล้วเหลือแค่คากุระครับตอนนี้ครับ นี่ฮะไหลสวนกลับมาแบบดื้อๆเลยครับเก็บสี่จากเบเนเนต้าตัวเดียวฮะเมื่อกี้ฮะ
Red team turret has been destroyed.
อุลปาดเข้าไปเมื่อกี้คิดว่าตอนแรกคิดว่าเบเนเนต้าตายนะครับเพราะว่ามีคาจาจับไปนะ แล้วกลายเป็นสวนเฉยเลยครับแล้วฮิวดาครับไล่ไล่มาที่ฉางเอ๋อครับ โซโลครับแล้วต้องหนีครับแล้วบูโน่ครับไปลึกเกินไปเจอคาจาลากไปเกือบตายแล้วฮิวดามาเติมฟาซ่าหยุดไว้ครับ
Turret has been destroyed.
บูโน่ครับมียีซันชินครับแล้วโดนเรือใสไถใส่เข้ามาครับฉางเอ๋อสาดรับไว้ครับ เป็นยีซันชินได้ดิกกี้ไปอีกหนึ่งตัวครับ จังหวะกะว่าจะเอาทางด้านของคาจาได้เอาเบเนเนต้าได้ครับคาจาครับจับไปแล้วเจอ skill สวนแล้วแตกสามเฉยเลยอะ เพราะว่าพี่กะว่าเมื่อกี้พี่จับภาพไปไม่ทันนะครับคิดว่า คิดว่าทางด้านเบเนเนต้าไม่น่าจะรอดอะ แล้วดูครับเป็นหลอดตัวแรกครับของด้าน niightmarejr ครับฮิวดาพยายามจะเอาเบเนต้าแล้วโอ้เกือบจะตายครับแล้วตายหรือเปล่าครับฮิวดาครับ มีเกาะเกิดฮะ ดิกกี้ชาล้างออกมาครับ ต้องมาดูครับว่าจะกันหลอดตัวนี้ยังไงครับ หลอดตัวแรกครับของทางด้าน niightmarejr ครับ ยังไงครับหลอดมาที่เลนบนครับ ตรงนี้ครับ เบเนเนต้าครับ สาดเข้ามาที่เลนกลางนะครับ เบเนเนต้าพยายามจะเคลียร์ตรงนี้ครับยีซันชินพยายามจะต่อ damage แล้วเบเนต้าจะออกยังไงคากุระเข้ามาลึกแล้วครับแล้วโดน skill เข้าไปเหมือนจะตายครับโดนดิกกี้ดึงไว้แล้วเรียบร้อยครับสำหรับท่านคากุระครับ เข้ามาแล้วไม่ได้ครับโดนดิกกี้ดึงไว้แล้วออกไม่ทันครับแล้วฉางเอ๋อกับฟาซ่าพยายามจะเคลียร์เลนตรงนี้อยู่ครับแล้วเคลียร์หลอดได้ด้วยแต่ว่าเบเนต้าเข้าไปลึกเหลือเกินอู้พยายามจะเอาทางด้านคาจาครับแต่ว่าไม่รอดครับเจอลุมเหมือนกันนะ จังหวะเมื่อกี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่รอเพื่อนนะ เข้าไปก่อนนะเพื่อนกำลังเคลียร์เลนอยู่ครับยังเคลียร์เลนได้อยู่ครับสำหรับด้าน HTR HybridZ นะ ยังยื้อไว้ได้อยู่ครับ ฟาซ่าครับเปิด ulti ไล่ใครออกไปครับ เป็นทางด้านยีซันชินครับฮิวดาครับ เนี่ยเปิด map มาเห็นหมดแล้วบูโน่เดินไปแบบนี้ฮะ พยายามจะเคลียร์เลนครับยังเคลียร์เลนได้ไวนะครับเนื่องจากฉางเอ๋อกับฟาซ่าครับ damage มันเยอะอยู่แล้วนะครับเนี่ยต้องโซนนะเนี่ยต้องเอาฟาซ่ามาโซน buff ให้ครับ ถึงโซนให้ก็ยังเข้าไปไม่ได้อยู่ดีครับเบเนต้ามาครับแล้วเนี่ยคาจาครับได้ฟาซ่าไปแต่ว่าปากิโต้โดนไล่สับอยู่ครับแล้วจะเอาด้วยครับไล่ด้านหลังครับเบเนต้าครับดูฮะ แล้วเรียบร้อยโดนต่อยสวนแล้วคากุระยัดเข้าไปแตกทันทีครับต้องต้องถอยเลยครับตรงนี้สามตัวครับ ดิกกี้นี่ต้องเปิด ulti ให้เลยครับแล้วด้านล่างพยายามจะเอาครับแล้วดูบูโน่พยายามจะเคลียร์โดนคากุระ นะยัดล่มเข้ามากับทางด้านฮิวดาครับดิกกี้ต้องเข้าไปช่วยไล่ครับเคลียร์ยากแล้วครับตรงนี้ แต่ยังเคลียร์ได้อยู่ฮะฉางเอ๋อครับเลนกลางครับมี ulti หรือเปล่าไม่มีครับบูโน่เตะยัดเข้าไปป้อมกลางกำลังจะแตกครับพยายามจะช่วยกันเคลียร์ครับแล้วเคลียร์ได้อยู่ครับยีซันชินเราเป็นฮิวดาที่ล่วงไปครับแล้วจะสวนกลับหรือเปล่าครับ อูยังสวนไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องเคลียร์เลนก่อนครับป้อมนี่โดนตอดไปเรื่อยๆครับทั้งซ้ายขวาล่างบนเลยครับตอนนี้ แล้วนี่ฮะมาแล้วครับดิกกี้ครับเจอคากุระปาดเข้าไปก่อนดึงไว้หนึ่งจังหวะครับ เนี่ยแต่ว่าเนี่ยโซนไม่ได้ครับยีซันชินเปิด map มาก็ต้องถอยครับสำหรับด้าน HTR HybridZ ฮะเป็นด้าน niightmarejr ครับ ยูดาเกิดแล้วฮะครบแล้วครับห้าต่อห้าครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นความหวังหมู่บ้านเลยครับสำหรับทางด้านของ เบเนเนต้าครับ อันนี้นี่ความหวังหมู่บ้านเลยฮะเพราะว่าถ้าเกิดเบเนเนต้าเข้าไปเล่นได้เยอะนะ ดิกกี้ครับ โดนฮิวดาครับ ไล่สับมาครับบูโน่เตะฮะต้องของบูโน่ฮะนี่ฮะ ต้องออกเป็นเกาะด้วยครับ เบเนเนต้าครับเข้าไปลึกแล้ว หลอดกำลังจะเกิดนะครับอีกเจ็ดวินาทีครับ บูโน่มาเคลียร์ buff อยู่ครับฮิวดาโซนด้านหน้าลึกมากครับ เพราะว่าเพื่อที่ให้ยีซันชินครับเล่นหลอดตัวนี้ง่ายๆครับ เบเนเนต้าครับจะเอาไงครับกับหลอดตัวนี้ครับ บูโน่ฮะ แล้ว skill ไล่มาฮิวดานี่แทบจะไม่เจ็บครับแล้วด้านหลังเนี่ยยีซันชินเนี่ยตีฟรีอยู่ฮะ แล้วต้องมาเคลียร์บ้านด้วยครับเนี่ยแล้วหลอดตัวที่สองครับกำลังเป็นของทางด้านไนท์แมร์ เจ อาร์ ครับ ไนท์แมร์ เจ อาร์ ครับได้หลอดตัวที่สองไปอีกแล้วฮะ สกอร์ขึ้นมาเป็นสิบเก้าต่อสองนะครับเงินเนี่ยห่างกันอยู่ที่ประมาณ หกพัน นะฮะ หลอดตัวนี้น่าจะกันยากอยู่ครับอย่างน้อยๆต้องเสียป้อมให้หนึ่งป้อมครับเพราะว่าหลอดเนี่ยมันจะพุ่งชนครับแล้วเนี่ยฮะป้อมมันเปราะบางเหลือเกินครับเพราะตอนนี้เนี่ยเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยฮะป้อมไหนก็แตกครับ ต้องบอกง่ายๆเลยว่ายีซันชินเนี่ยเข้ามายิงนัดเดียวก็แตกแล้วครับสำหรับทางด้านป้อมนะ ยังไงครับตรงนี้ครับเข้ามาลึกอู่แล้วโดนหยุดครับเรียบร้อยครับ แล้วเบนเนต้าไปก่อนแบบนี้ครับฮิวดานี่มาตีป้อมเลนกลางเลยครับให้แตกครับแล้วจะเข้าเลนกลางครับ โอ้เสียตัว damage อย่างทางด้านเบเนต้าไปแล้วครับแล้วเนี่ยเหลือแต่ตัวเคลียร์ระยะไกลครับแล้วโดนสับคากุระเข้ามาฟอสไว้เอาแล้วแตกสองหรือเปล่าฮิวดาเข้ามาหนีออกมาได้ครับบูโน่เตะด้านหน้าฟาซ่าฆ่าคาจาไปหนึ่งตัวแล้วเรียบร้อยครับ เกือบจะได้คืนหมดนะแต่ว่าเกือบจะฆ่าได้คืนนะเมื่อกี้แต่ว่าป้อมเนี่ยแตกก่อนนะครับก็เป็นทางด้าน niightmarejr นะครับที่เอาชนะนะครับทางด้านของ HTR HybridZ นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นแป๊บหนึ่งนะเป็นอ่าลีรีเพเลดี้นะครับเจอกับอ่า The เค ที E Sport นะ นะฮะสามคู่แล้วนะฮะ เออนะสามคู่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่ติดตามพี่ใน YouTube นะครับสามารถเข้ามาติดตามพี่ภาคการแข่งขันนะครับใน Facebook Fanpage วาว่าได้นะครับเพราะอย่างที่บอกนะครับพี่เป็น Facebook Gaming Creator แล้วนะครับก็คือเซ็นสัญญากับ Facebook Gaming คือพี่เลยไม่สามารถไปไลฟ์สดใน YouTube ได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ฝากน้องๆมาติดงานติดตามผลงานนะฮะ สมองกับปากแม่งพูดไม่ทันกันแล้วเออติดติดตามผลงานนะครับที่แฟนเพจวาว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันต่อนะครับ